พบกับสมาชิกใหม่ของน้องหมานะคะ คือน้องลาเจียว น้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวหาน้องเร็ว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 น้องเปรี้ยวมาหาน้องเร็วเร็ว
ไอชาบูน่ะไอชาบูน่ะกัดเด้อไอชาบูน่ะ
นี่ ลูกสาวชาบูโอ้ยลูกสาวสนิม
โอ้ย
เขาให้เลี้ยงให้
ลูกของสนิม
เขาให้เลี้ยงให้
นี่แหละอร่อย
นี่แหละอร่อยเหมือนกัน
นี่อะไรก้าวกินหมาเหรอ
ลูกของสนิมใช่ไหมย่าหนิง
ตัวน้อยๆมันก็หักอยู่เนอะบัดใหญ่มาก
ลูกของสนิง
ต้องกินเหรอ
แล้วปล่อย
ลูกของสนิมนะคะ ลูกของสนิม
ต้มตำกันบาดนี้
เออ
ลูกของสนิมมาแล้วนายลาเจียวจะ
เขาจะไปเชียงรายผุนเด้อ
ไปเชียงราย
ขึ้นเครื่องบินแล้ว
เออจะส่งไปเชียงราย
จะขึ้นเครื่องบินไปเชียงรายแล้ว
โอ้ ส่งไปยังไง ส่งไปไง
ส่งไปตามเครื่องนั่นแหละถามน้องไอ้มนน่ะเด้
กี่เดือนแล้วนะ
2,000กว่าส่งทางเครื่อง
กี่เดือนแล้วนะย่าหนิง
2,000 กว่า
ให้ส่ง2,000กว่าเลยนะ
ไม่ใช่
พอๆกับหนึ่งที่นั่ง
ไม่ใช่บอก800
มันแล้วแต่ไปทางนู้นเขารับต้นทางให้เขาส่งยังไงเขาทำแบบส่งแบบเป็นปีหรือส่งแบบ รอบต่อรอบ
เดี๋ยวเขาดูในนั้นเขาบอกว่า800เขาก็โอนเงินมาให้2,000
800แต่ทางบริษัทเขาไอ้นั่นให้ เขาส่งแบบปล่อยไงมันมีแบบ
ตีตั๋วเหรอ
เออ
โปรแบบ
ลาเจียวแม่
ส่งแบบ
ใส่กล่องใส่
อุ้มหน่อยมะ
รายปี
รองนะมีกล่อง
ลาเจียวมาแม่โอ้ยอ้วน
ใช่ต้องมีกล่องครับ
เออมีกล่องซื้
เป็นหมูละ
กล่องบรรจุภัณฑ์แล้วก็น้ำ
โอ้ยโตโอ้ยโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยหนุ่มหรือแม่ตัวแม่
อกล่องมาแล้ว ซื้อกล่องมาแล้ว ตัวแม่ลาดเจียว
ว้ายมาแม่อุ้มหน่อยมามาแม่อุ้มหน่อยมาโอ้ลาเจียว
ลาดเจียว
อุ้มน้องลาเจียวหน่อยนะเปรี้ยวเอ้ยเปรี้ยวมาหาน้องลาเจียวเร็วนึกว่าไก่แน่ๆเลย ตื่นไหมลูกตื่นไหม ก็น่ารักเนาะ ว้ายจะไปอยู่เชียงรายเลยเหรอ
ชอบมุดขาตั้งกล้อง
จะไปอยู่เชียงรายเลยเหรอ2 เดือนเลยยะหนิง
เออ
2 เดือนจริงๆอ่ะ
2 เดือนแหละ
จะไปอยู่
เขาจะมารับเอาเหรอเนี่ย
ส่งไปเครื่องบิน
เชียงรายเลยเหรอฮะ
เขาให้ส่งไปในเครื่องบิน
เก่งจังเลยมาอยู่กับพี่เตี้ยเปรี้ยวกันมาเล็ก
เอาให้อาหารด้วยตัวใช่ไหม
ไม่อาหารก็มีในกล่องก็ใส่กล่อง
โอ้ยนี่น้องลาเจียวนะคะน้องลาเจียวจะไปอยู่เชียงรายตัวเมียค่ะ
ฮะ เออเขาบอกถึงเร็ว
ตัวแม่จะขึ้นเครื่องบินเลย
ตอ นที่มาเนี่ยตอนที่มาเมื่อเช้านี่ร้องไห้เลยน้ำตาเปียกไม่อยู่
เหรอ กินอาหารเป็นหรือยัง
ขี่รถมากำลังเริ่มหัดกินอีกสัก2-3 วันค่อยส่งให้เขากินอาหารก่อนเป็นก่อน
ให้กินอาหารเป็นก่อนใช่ไหม
อืม แล้วก็ไปฉีดวัคซีน
กินน้ำเองก็เป็น ฉีดวัคซีนก่อน
ฉีดวัคซีนก่อนอีก2-3 วันค่อยจะส่ง
ได้ปลอกคอน่ารักจังสีส้มด้วย
ไปซื้อเมื่อเช้านี่
ยังตื่นอยู่ยังตกใจอยู่
ยังตกใจอยู่เขาบอกพี่
เขาเคยนั่งรถไหมเขาเคยนั่งรถกับย่าหนิง
ไม่เคยไม่เคยเพิ่งเอานั่งพี่อันพี่โอ้พี่ไอ
เหรอ เพิ่งเอานั่งครั้งแรกเลยย่าหนิงต้องเอานั่งทุกวัน
ใช่พี่อันนี้บอกโอ้ยอะไรเนี่ย
ให้เขานั่งรถทุกวันเขาจะได้ชิน
พี่ ไอ้ น้ำตาลบอกว่า
กำลังแซ่บป่ะ
พี่น้ำตาลบอกว่าให้เอาหัดมาให้เขาลึงกับคน
ให้เขาลึงกับคนอื่นนะ
เขาจะ เออเขาจะอบแล้ว <laughs> ลาเจียวเอ้ยไป เขาจะอบแล้วลาเจียวใส่ไมโครเวฟแล้ว <laughs> ลาเจียว
เตรียม
อบทั้งเป็นนะ
ไมโครเวฟแล้ว
อบไมโครเวฟแล้วลาเจียวเอ้ยโอ้ยเจ้าสิโดนอบบัดนี้นะสั้น
ยังตกใจอยู่
น้องก้าว น้องก้าวจะโดนอบน้องก้าวจะใส่ไมโครเวฟแล้วจะเฮ็ดจังไดนอนหลับเลย เออ จะใส่ไมโครเวฟแล้วน้องลาเจียวนะ <laughs> ก้าวจะเอาน้องลาเจียวใส่ไมโครเวฟเลย
ยิ่งสีดำอยู่นะ
โอ้ยใส่ทั้งเป็นอีกด้วยพา ว้าวก็บาปหลานข่อย
จักตัวก็12 ตัวปฏิ
ไม่6 ตัว
6 ตัว
ตัว
ของบักลูฟี่ไม่ด่ากับตาฮักตาฮักได้หน้าตาแปลกๆเนี่ยหมาใหญ่แม่ลูฟี่นะ
บอก ไม่ใช่ได้โดดขึ้นไหลแกให้เอามาให้เอาเดินเอาเดินอย่าเดินนะเดี๋ยวไอ้นิกกี้ไอ้เจ้าอันเปรี้ยวกัดนะดูระวังนะ
อืม
โอ้ยค่อยกับบลงเดินแล้วไปเดินจะมาไล่
สมมติว่าขึ้นเครื่องบินวือยายนิงเอาขึ้นรถบ่อยๆนะเขาจะได้ชินนะเออขึ้นรถบ่อยๆจะได้ชินอืม
เออเออนั่นแหละ
อืม
เออเอามา
อืม ถือว่าขึ้นเครื่องบินเนาะ
อืม
เป็นยังไงเป็นยังไง
อืม
เออ เด็กก็ไม่ค่อยเล่นเล่นใช่ไหมเด็กก็ไม่ค่อยเล่นกับ
อืมเล่นเล่นน้องนาจาเล่นตลอด
เหรอ อ๋อเด็กเล่นอยู่ใช่ไหม
อืม
เขาได้เล่นกับเด็กอยู่
อืมน้องนาจาอุ้มตลอด
เออมาเดี๋ยวอุ้มบ่อยๆนะคะคนสวยนะคะ
อืม อืม ไปอยู่กับ
ถ้า ของนายเอาอาหลงมาเล็กกว่านี้เนาะ
บ่
นายเอาอาหลงอุ้ยดูตา <laughs> ตาใสกิ้งเลย อุ้ยหน้าผากเป็นอย่างนี้ด้วย
เออหน้าผากแหวะข้อหางก็นี่นี่
อืม หางกระเบนเหรอเอ
<laughs> รับกันเลยรับกันเลย
อหางดอก หน้าผากแวกับหางดอกขาเป็นยังไงขามีพุงไหม
เออ รับกันเลย
สีน้ำตาล
เออ
ว้ายขาสีน้ำตาลดูขาทางนี้สิ ว้ายขาสีน้ำตาลขาสามสี
น้ำตาล อืม
มีสามสี มี
อืม
โอ้ยขวมแม่เนาะ
น้ำตาลมีขาว มีน้ำตาลมีขาวแล้วก็มี
เลี้ยวไว้ไว้ขวมนะแม่เนาะสนอก
มี ดำนะคะน้องลาเจียว น้องลาเจียวของย่านิงนะคะ
มันก็บ่ความล้าผมจะกล้าเว้านะ
เดี๋ยวให้เขาชินก่อนเนาะย่านิงค่อยเอาไปเนาะ
มันความได้พระจิไปเว้าเนาะเขาก็ว่าแจ้งแล้วเนาะ
อืม
ให้เขาชินก่อนค่อยเอาไปให้เขาชินเขาขี่รถกับย่านิงเยอะๆก่อน
3-4 วันไปฉีดวัคซีนแล้วก็ตรวจ
เออ
ฉีดวัคซีนแล้วก็ได้ใบผ่าน
เออ
ตรวจแล้วก็ได้ส่ง
ตรวจโน่นตรวจนี่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
อืม โอ้ยหมาก็ยังจะได้ขี่เครื่องบินเนาะ
เทพื้นเลยแห้งกวางเนาะ
ไม่ใช่กว้างขึ้นเนาะ
อืม
อืม เนาะ
มันมีหลังคาเนาะมันละไม่ไหลลงมา
เคยได้ยินแต่ว่าหมาเห่าเครื่องบินใช่ไหม ไม่เคยเห็นหมาขี่เครื่องบิน ตัวแรก
ต่อมาเมื่อไหร่ก็ดี อืม ตัวนี้เลยจ้ะตัวนี้ก็ต่อขึ้นเดียว ตัวใหญ่
ตัว ไอ้ กันศาสตร์ตัวนี้เอาออก
โอ้
เพราะว่าที่ต่อมันเพิ่งออกมา ให้มันเป็นแนวพี่ละ
อืม
ให้มันเลยต้นคำพี่ละ
อืมต้นมะขามมันพ่อตัดบ่ ที่จะไปโยดคุณเลย
บ่ตัดบ่ได้ครับ ผมบ่เอาตัด แค่เฮ็ดเป็น แค่ตัดกิ่งมันออกเล็กๆน้อยๆมันเป็นคือต้นบอนไซนะ
อืมแค่อีหยัง บ่
เฮ็ดคือบอนไซเห็นบ่ในปั๊มในหยังนะ ตัดกิ่งตัดหยังออกมันเป็นบอนไซมันเป็นพุ่มมันก็เย็น
อืม
บ้านเย็นมีต้นไม้
ค่อยซื้อมาตะปกปลูกหน้าร้านค่อยนะ
เนี่ยจะปลูกให้หยังสั่น
หน้าต้น ไอ้หง
ฮ่า แล้วก็ตัดทิ้งสั่น
<laughs>
อีหยังหมาน้อย
หมาน้อยเขา
เอาให้ไผ
เอาค่อยเลี้ยง
เอาไม่ได้ใส่
ของพี่ลาเจียวแล้วเอามาค่อยเลี้ยงแล้วเขาส่งไปเชียงรายเขาค่อย
มาผู้มาแม่นี่
มาแม่ลาเจียว
เนี่ยชื่อยังกะ
ลาเจียว
ชื่อยังกะนะ
ลาเจียว
โอ้ยซื้อมากันเนาะ
เอาคำเล่าเขาซื้อเนี่ยนะเจ้าของคนอยู่เชียงรายคุณ
นี่ลาเจียว
เจ้าของเพิ่นแต่อยู่ไต้หวัน เจ้าของเพิ่นอยู่ไต้หวันแล้วบ้านนี้แหละ อันเพิ่นส่งไปเอ้ยเพิ่นอยู่เชียงราย
หนาวเฮ้ยสั่นยอกๆเลย น่า กันว่าเพลงสั่น
พี่ดอกมาถึง
กันว่าเพลงสั่นเฮ้ย กันว่าเพลงสั่นงอกงอกงอก กันว่าเพลงสั่นงอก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  กันว่าเพลงสั่นไว้ให้จู
เอามาเฮ้ยลึง4-5 มื้อแล้วส่งไปเครื่องบิน โอ้ยคนเราไปเลยขี่เครื่องคนมาเลยขี่เครื่อง
บอก บอก ว้ายพูดน่ะ พูดน่ะ
จ้องหน้าเลย
มองหน้า
พูดน่ะ
บุญแล้วดูเหมือนคนบุญแล้ว บุญแล้วเนี่ย บุญเยอะนะแก
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปลุงพลหยอกน้องลาเจียวนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ น้องลาเจียวจากของย่าหนิงนะคะ จะส่งไปเชียงรายค่ะ ขอบคุณที่รับชมในช่องนมเปรี้ยวกกอกนะคะ น้องหมานมเปรี้ยวค่ะ วันนี้ได้เห็นน้องลาเจียวเป็นครั้งแรกนะคะ ขอบคุณในช่องหนูนาพาไปดูนะคะกับขอบพระคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากช่องเพชรสมรทีวีและช่องกกอกสเตชันด้วยค่ะ ช่องของช่องกกอกสเตชันนะคะ เป็นช่องของอาจารย์ธัญรัตน์ช่องเพชรสมรทีวีก็ของคุณเพชรสมรทีวีจ้า เครือพันธมิตรด้วยกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทั้ง 4-5 ช่องนี้นะคะ พี่น้องนะคะ ขอบพระคุณค่ะยังไงก็อยู่ข้างบ้านลุงพลนะคะ
มา
บ๊ายบายเจอกันใหม่จ้า